รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
รายการ ไลท์ไทยแลนด์
ไลฟ์ Thailand ทุกเช้าวันเสาร์เวลาดี 7 โมงตรงแบบนี้ค่ะ
ทุกเช้าวันเสาร์เวลาดี 7 โมงตรงแบบนี้ครับ มันเป็นจิตวิญญาณ
ปักเป็นไร
เอ้า วันนี้พี่ที่จะพาผมมาดูศิลปะไม่ใช่เหรอครับ ศิลปะทุกชิ้นอ่ะ
ใช่
มันมีจิตวิญญาณ แต่ว่า ตอนนี้ ปากรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง มันอัดแน่นเข้ามา มันน่ากลัวมากพี่ทิพย์อ๋อ มันน่ากลัวมาก โอ้ยบ้าจริงอะ
อะไรเข้ามาพลังงานอะไรครับ
มันเป็นพลังงานจิตวิญญาณ แต่ว่าเรื่องนี้ ปาก จะไม่ยุ่ง
โอเคค่ะปาร์คจะไม่ยุ่ง งั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราพามาพบกับศิลปะไทยร่วมสมัยกันค่ะ แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ปาร์คจะไม่ยุ่งใช่ไหมโอเคอยู่นี่นะบาย
ฮะ พี่ทิพย์รอด้วยไม่ก่อนบ้าจริง
พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยเกิดขึ้นด้วยความรักและชอบสะสมงานศิลปะมาอย่างต่อเนื่องมากว่า 35 ปีค่ะทำให้เกิดความคิดที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเล็กๆไว้แบ่งปันผลงานศิลปะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เกิดขึ้นจากความรักศิลปะและแรงบันดาลใจจากอาจารย์ศิลป์ พีระศรีบิดาแห่งวงการศิลปะไทยร่วมสมัยในพื้นที่กว่า 20,000 ตารางเมตร ประกอบด้วยพื้นที่จัดแสดงผลงาน 5 ชั้น แบ่งการจัดแสดงเป็นนิทรรศการหมุนเวียนและนิทรรศการถาวร แสดงผลงานจิตรกรรม ประติมากรรม ศิลปะสื่อผสมและศิลปะจัดวาง จากผลงานของศิลปินระดับบรมครูของเมืองไทยหลายท่าน โดยเรียงร้อยเป็นเรื่องราว เริ่มจากรูปหล่อของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีที่ตั้งอยู่ด้านหน้าโถงชั้นจี ซึ่งโถงนี้มีความสูงถึง 33 เมตรค่ะ ชั้นแรกของพิพิธภัณฑ์แบ่งเป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการเชิดชูเกียรติศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีด้วยความกรุณาของกรมศิลปากรที่ให้ยืมผลงานของท่านมาจัดแสดงเป็นเวลา 6 เดือน และยังมีห้องนิทรรศการถาวรของศิลปินแห่งชาติ 2 ท่าน คือห้องนิทรรศการถาวรงานประติมากรรมของศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ และห้องนิทรรศการถาวรแสดงงานจิตรกรรมของศิลปินแห่งชาติ ศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอ ในชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 4 จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย ได้นำผลงานร่วมสมัยในทศวรรษนี้ของศิลปินหลากรุ่นหลายวัยมาจัดแสดง เช่นอาจารย์ประเทืองเอมเจริญ อาจารย์ปรีชาเถาทอง อาจารย์ถวัลย์ดัชนี อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ชั้นสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์จัดแสดงงานศิลปะร่วมสมัยระดับสากลจากทวีปต่างๆ เช่น ยุโรป เอเชีย และอเมริกา ห้องกลางของชั้นจะจัดแสดงนิทรรศการภาพเขียน ซึ่งเป็นที่ชื่นชมของชาวยุโรป และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมพิพิธภัณฑ์ก็สามารถเข้าชมได้ในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องปาร์คหลังจากที่ได้เดินรอบพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยที่นี่แล้ว
สุดยอดมากเลยครับพี่ทิพย์
ชอบภาพไหนบ้าง
ปาชอบภาพที่ปาชอบที่สุดเลยนะปาชอบภาพความสงบ
อืม
มันตรงนั้นอ่ะโอ้โหมันดูเยี่ยมมาก
ด้านห้องนู้นใช่ไหม
มันมีคมความคมมันมีความมีเงา มีอะไรโอ้โห
เห็นแบบเป็นมิติใช่ไหม
ใช่มันพูดมันเข้าถึงความสงบได้เลย
ใช่ เพราะว่าที่นี่นะคะมีศิลปะแล้วก็ภาพเขียนหลายๆรูปแบบเลย
ถูกต้องครับพี่ทิพย์แต่ว่าไงปะดูภาพนี้ปะก็สงบไม่ได้แล้วทีเพราะปะเป็นคนสงบไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าที่นี่นะคะมีศิลปะหลายๆรูปแบบเลย สามารถจินตนาการไปร่วมกับภาพภาพนั้นได้นะคะ
ถูกต้องครับ
ใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวน้องปาร์คกับทิพย์ขออนุญาตเดินชมอีกสักรอบนะคะ
ไปพี่ทิพย์ไป
ไปกันเลยค่ะ งั้นพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งค่ะ
ไปเลยครับ
เราเดินมาครบแล้วนะ จนถึงชั้นนิทรรศการนานาชาติ
โอ้โหสุดยอดมากครับพี่ทิพย์
ที่นี่มีภาพเป็นเรื่องเป็นราวหลายๆแบบเนาะให้เราได้จินตนาการไปด้วย แล้วก็รวมไปถึงเป็นภาพแอบสแต็กให้เราได้คิดกัน
สมมุติว่าพาเด็กๆมาดูนะเราก็จะเสริมสร้างความมีจินตนาการของเขาเพิ่มไปด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่มีศิลปะของอาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลยนะ
สุดยอดมาก
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประเทือง อาจารย์ถวัลย์หรือว่าอาจารย์เฉลิมชัยรวมถึงอาจารย์ท่านอื่นๆด้วย
มีจิตวิญญาณ
ใช่แล้วล่ะ งานทุกชิ้นนะ มีความหมายทุกอย่างเลย
ไม่มีชิ้นไหนที่จะไม่มีความหมาย
ปาร์คชอบชิ้นไหนมากที่สุด
เราชอบ ความเงียบสงบที่เราดูกันเมื่อกี้นี้แล้วก็อะไรอีกนะขุนช้างขุนแผน
ชั้นสองใช่ไหม อ๋อที่มีเรือนนางพิมพ์ที่นี่ด้วยสวยงามมากค่ะต้องหาเวลามาชมขอเชิญชวนคุณผู้ชมเลยนะคะให้มาชมที่นี่ค่ะเดินทางไม่ลำบากค่ะอยู่ที่ถนนวิภาวดีนี่เอง
เราชอบมาก ถูกต้องครับพี่
ที่นี่เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะเวลา 10 โมงถึง
10 โมง
6 โมงเย็นค่ะ
ครับผม
แวะกันมาชมเยอะๆนะคะ
ถูกต้องครับ
งั้นเดี๋ยวป๊ากกับทิพย์ขออนุญาตเดินชมอีกสักรอบสองรอบนะคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ไปเลยชั่วโมง
กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งโอกาส รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร เสนอ กทม.ก้าวไกลใส่ใจในอาชีพ
กทมก้าวไกลใส่ใจในอาชีพวันนี้มินจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสถานที่หนึ่งที่ให้ทั้งวิชาความรู้และโอกาส นั่นก็คือโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงหนึ่งนั่นเองค่ะ
โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง1อยู่ที่เขตดินแดงกรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่มีวิชาช่างที่เปิดหลักสูตรระยะสั้นให้ผู้สนใจได้มาสมัครเรียน ทั้งในหมวดวิชาอุตสาหกรรม หมวดวิชาพาณิชยกรรม และหมวดวิชาคหกรรม เปิดการเรียนการสอนทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบเย็น ให้ผู้เรียนเลือกเรียนได้ตามความเหมาะสม เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้สนใจ ตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ วิชาที่โดดเด่นของที่นี่ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ก็คือวิชาสปาไทยค่ะ
ดิฉันนางสาวทัชกรชัยศรีนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงแรมโนโวเทล สาขาสีลม ร้านจันทราสปาค่ะ ได้มาเรียนกับโรงเรียนฝึกอาชีพ กรุงเทพดินแดง1นะคะ เพื่อจะเอาความรู้ไปพัฒนาในการทำงานนะคะ
เนื้อหาเกี่ยวกับวิชาไทยสปานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกนวดอโรมา นวดสปอร์ต สวีดิชแล้วก็ขัดพอกผิวกายผิวหน้าค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง1นี้ได้นะคะ ค่าเรียนก็ 305 บาทค่ะ
โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงหนึ่งยังมีวิชาที่น่าสนใจอีกหลายวิชาเลยนะคะ เช่นวิชาอาหารและโภชนาการ วิชาช่างในหมวดอุตสาหกรรม และยังเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีนเพื่อการสื่อสารอีกด้วย สนใจที่ไหนก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งโอกาส รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร เสนอ กทม.ก้าวไกลใส่ใจในอาชีพ
กทม.ก้าวไกลใส่ใจในอาชีพวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง 2 ที่นี่นะคะเขามีสมญานามว่าปฏิบัติหน้าที่ใสสะอาดพัฒนาคนพัฒนาอาชีพเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นแหมเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับเขาหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็มีเรียนดัดเรียนซอยทำสียืดจะเรียนอีกสัก2 เดือนค่ะก็เทอมนี้เทอมสุดท้ายแล้วค่ะก็จะไปเปิดร้านอยากจะมาเรียนที่นี่นะคะก็ไม่แพงก็สมัครง่ายๆค่ะบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านรูปถ่ายค่ะสมัครได้ที่ห้องธุรการค่ะชั้น2ค่ะ
การซอยผมนี้มันก็จะมีบอกว่ามีการสระไดนะคะ การสระผมไดผมเซตผมเกี่ยวไปด้วย แล้วก็เกี่ยวกับการยืดผมแล้วก็การดัดผมนะย้อมผมเพื่อทำสีผมต่างๆ ก็ผู้ที่ลองคิดจะทำเป็นช่างเสริมสวยนะคะได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้ตามนโยบายของผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง 2 นอกจากจะเด่นในเรื่องวิชาช่างเสริมสวยแล้ว ที่นี่ยังมีวิชาชีพที่น่าสนใจที่เปิดสอนอีกหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่มุ่งเน้นให้กรุงเทพมหานคร เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้และการสร้างโอกาสนั่นเองค่ะ
เชื่อว่าโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง 2 จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการใฝ่หาอาชีพ เพียง 105 บาทก็สามารถสร้างอาชีพได้แล้ว ตามโครงการกรุงเทพมหานครที่มุ่งเน้นให้ประชาชนทุกคนมีอาชีพมีรายได้นั่นเองค่ะ
กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งโอกาส รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร เสนอ กทม.ก้าวไกลใส่ใจในอาชีพ
กทม.ก้าวไกลใส่ใจในอาชีพวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรักที่นี่นะคะเขามีสโลแกนว่ารู้วิชาชีพคู่คุณธรรมมุ่งพัฒนาสู่สังคมไทยและที่นี่นะคะเขาโดดเด่นมากในเรื่องของวิชาการทำอาหารค่ะไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่ในหลักสูตร อาหารไทย ค่ะ และเมนูที่จะนำเสนอก็คือพะแนงปีกไก่สอดไส้ค่ะ
ได้มีโอกาสมาเรียนรู้นะคะได้ให้ประสบการณ์ได้ให้สิ่งดีๆใหม่ๆจากคนไม่มีอาชีพเลยนะคะเรียนแล้วก็ไปประกอบอาชีพได้บางคนเรียนแล้วก็ไปเมืองนอกก็หากินได้เป็นอะไรที่หลายๆอย่าง นี่ค่ะที่นี่เปิดโอกาสให้คนทุกคนค่ะอยากเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาสัมผัสดู
ทำไมกทม.ถึงมีการเปิด การเรียนการสอนแบบนี้นะคะเพื่อรองรับคนที่ 1 ว่างงาน 2 ตกงาน 3 หารายได้เสริมนะคะส่วนมากที่นี่จะเป็นลักษณะว่าถ้าเปิดร้านก็จะเป็นร้านยังไม่ใหญ่มากนะคะกลับไปเมืองนอกนะคะไม่จำกัดอายุเพศวัยไม่จำกัด ขอให้มีใจรักในการเรียนวิชานั้นๆ
นอกจากวิชาทำอาหารแล้วที่นี่ยังมีวิชาชีพที่เปิดสอนเพื่อสร้างความรู้และโอกาสให้กับผู้เรียนอีกหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่มุ่งเน้นให้กรุงเทพมหานคร เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้และโอกาสสำหรับทุกๆคนค่ะ
โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรัก ยังมีวิชาชีพที่น่าสนใจ เปิดสอนให้กับผู้ที่ต้องการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ได้ศึกษาเล่าเรียนกันนะคะ เช่นเดียวกับโรงเรียนฝึกอาชีพทั้ง 10 แห่งของกรุงเทพมหานคร ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยค่ะ
กรุงเทพมหานคร มหานครแห่งโอกาส รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร เสนอ กทม.ก้าวไกลใส่ใจในอาชีพ
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่าโรงเรียนฝึกอาชีพนี่เขามีวิชาที่เปิดสอนเกี่ยวกับการผลิตสื่อภาพยนตร์ระบบดิจิทัล แต่ว่าจะเป็นที่ไหนแล้วก็ยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เรามากันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบ่อนไก่ เขตปทุมวันค่ะ ที่นี่เขาโดดเด่นมากในเรื่องวิชาการผลิตสื่อภาพยนตร์ระบบดิจิทัล ซึ่งมีการสอนทั้งเรื่องโปรแกรมตัดต่อภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ทำวิดีโอคาราโอเกะ รวมไปถึงการฝึกถ่ายภาพด้วยกล้องวิดีโอ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ต่อยอดความรู้ความสามารถของตนเอง ตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่เน้นการสร้างโอกาสให้กับทุกๆคนค่ะ
การเรียนวิชานี้มันจะสร้างโอกาสมากเลย หนึ่งเราสามารถที่จะเอางานตรงนี้ ไปโปรโมทสินค้าของเราเอง ขายวิดีโอมาแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรกับมัน เราสามารถที่จะ ทำออกมาเป็นแผ่นเอามาเก็บได้ถาวรกว่า
วิชาการผลิตสื่อภาพยนตร์ระบบดิจิทัลที่จะยกระดับเป็นประกาศนียบัตรเพื่อรองรับนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ
หลักสูตรหลักๆของวิชานี้นะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ basic เลยนะครับ เช่น 1. การมองภาพนะฮะการมองภาพเป็นยังไง การใช้เครื่องมือเป็นยังไง การใช้กล้องเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงมือถือด้วย เพราะตั้งแต่ไรแล้ววิชานี้เป็นวิชาที่ หาเรียนยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาเรียนตรงนี้
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
และในช่วงทำดีในวันนี้ ไลท์ไทยแลนด์จะตามผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่ดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์ ไปกันที่โรงแรมทวินโลตัสนครศรีธรรมราชค่ะ เนื่องในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 ของโรงแรมทวินโลตัส และยังอยู่ในช่วงวันปีใหม่ไทย โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านอภินันท์ ซื่อธานุวงศ์ และพันตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญ ร่วมเป็นประธานในพิธี คุณแม่สุนันทาได้มอบอาหาร ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ และเงินขวัญถุงให้แก่ผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนสักแค่ไหน แต่ก็ได้เห็นถึงรอยยิ้มและความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเลยล่ะค่ะ ไลท์ไทยแลนด์ต้องขอกดไลค์ให้ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เลยค่ะ และหลังจากที่ได้มอบความสุขให้กับผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ยังได้มอบเงินทุนการศึกษาให้กับลูกๆพนักงานที่มีผลการเรียนดี และยังมีพิธีรดน้ำขอพรจากลูกหลานและพนักงานในบริษัทด้วยค่ะ หลังจากที่รดน้ำขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณแม่ดร.สุนันทายังมอบเงินขวัญถุงให้กับพนักงานทุกคนอีกด้วย อย่างนี้ต้องขอกดไลค์2นิ้วเลยค่ะ มาถึงนครศรีธรรมราชกันทั้งที ก็ต้องขอเที่ยวเมืองคอนแห่งนี้กันหน่อยละค่ะ ใครที่ชอบรับลมทะเล ท้าทายแสงแดด ก็พลาดทริปนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะเราจะพาลงเรือไปชมโลมาสีชมพูที่บ้านขนอมทะเลอ่าวไทยกันค่ะ โชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้เห็นโลมาอย่างใกล้ชิดขนาดนี้ และในเกาะแถบนี้เองก็ยังมีหลวงปู่ทวดที่นักท่องเที่ยวจะต้องไปกราบไหว้สักการะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตกันด้วยค่ะ และวันนี้ ไลท์ไทยแลนด์ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอลาคุณผู้ชมไปกับภาพสวยๆของทริปโลมาสีชมพู และพบกับทิปและปาร์คได้ใหม่ใน ไลท์ไทยแลนด์ สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไลท์ไทยแลนด์